เฮ้ย
น่าจะมีคนหลุดไม่ก็เน็ตช้าคนนึง
ไม่มีไม่มีไม่มี
มากระจายคุมโซน
เดี๋ยวผมไปโซนบ้านเล็กก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยมีคนปั่นแตกพี่
เห็นละเห็นละอยู่บนเนิน โอ้เต็มเลยตรงนี้ตรงนี้เต็มเลย
โอเคผมไปผมไป
โดนไปหนึ่งบอท มันหลุดหนึ่งคนกลายเป็นบอท เพราะอะไรมันหาห้องช้าจังมันหลุด เบิกเนตรเลย เครื่องก็ต้องถีบเหมือนกันงั้นเสร็จไว
พี่ไว้มันไปทางพี่
เห็นละเห็นตัวนึงแล้วพี่อะ โดน
เฮ้ย
โดนพี่ปา
แล้วเขาปาตัดหน้าเราเลย
<laughs> ลาดเขาเรียกลาด นี่มันหลบตรงนี้คนนึง ลีออน เอสแคลดี้
เฮ้ยไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
โดนหนึ่งแต่มันเสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้ววะแต่เกมน่าจะมาทางเรานิดนิดนิดแล้วตอนเนี้ย เกมมาทางเรานิดนึง แต่ก็ประมาทไม่ได้ พลิกได้ทุกเมื่อ
ใช่ใช่
มันหลบมันเนียนจังวะ
มันอยู่ตรงผมนี่
พี่เจอหนึ่งคน มันคิดปลาดัก เฮ้ยลีออนอยู่ไหนวะที่นี่
เสื้อดำเชียร์ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อะไรมึงลีออนอะไรมึงลีออน
บอกให้หวั่นเหรอครับ
เขี่ยวคนนี้
ตีหมดอ่ะ
โดนหนึ่งบอดตายแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปนี่ตรงไม้นี่
พี่ไปทีมบอดก่อน บอดตายหนึ่ง เพราะไม่ได้ว่าเกมมันมันพลิกได้ทุกเมื่อ
อยู่โซนฝั่งนู้นไง
โอเคโอเคเกมมันพลิกได้ทุกเมื่อ ต่อให้มาทางเรามันก็พลิกได้
ใช่
ต้องไล่ถีบเครื่องมันถึงจะเห็นออร่า เนียนปั่นนะมึงอะ เนียนปั่นนะลาล่า
ไหนล่ะไหนล่ะ นี่ดำอีดำบล็อกวะอีดำบล็อกวะ
ดำบล็อกใช่ไหมเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่กลับไปดักตรงนู้น ต้องลุมด้วยวะ
บล็อกเหรอกูว่าเอามึงอะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่เอาคนเจ็บ โอ้มันก็ปั่นเร็วจริงๆ เจอคนเจ็บเจอคนเจ็บ
มึงนี่กดมือด้วยนะมึงกดมือด้วยนะ
เอาเรื่องวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยออกไม่ทันมึงจะ
หลบเนียนกันจังวะ โดน คนเก่งนักนะมึงอะ
ดำมีดำพี่อยู่ข้างหน้าพี่อะ
ไอ้ดำพี่จัดการอยู่ จัดการไอ้ดำละ เหลือสามเครื่องมาไวยังวะบอกแล้วเกมพลิก
มึงชอบปั่นเหรอ
เกมพลิกได้ทุกเมื่อ
กูให้มึงไปปั่นอยู่ในนรก
ต้องโซนละ แม่งขวัญจะหมด
โอ้โห
ปั่นเนียนจังวะ
ทำไมมันชอบ ร้ายนั่นมันค้างทุกพัก
เจอคนนึง
หลอกกูเหรอ
โอ้โหไม่โดน
มันจะหลอกเหรอ
ตายหนึ่งแล้วใช่ไหม โอ้โห
ตายสองว่ะ
ปั่นเร็วจังวะ
มาแล้วพี่ไม้มันปั่นอยู่เครื่องนึง
เห็นละเห็นละเห็นละ ฟังไป ลุมเลยลุมเลย โดน
พี่ไม้กระทืบ
กระทืบเครื่องเลย แต่เราไปไล่ต่อเลยเค้กไปพี่กระทืบเครื่องอะสวย มันหลบอยู่เนียนอยู่คนนี้คนนึง โดนสวยเกมพลิกได้ทุกเมื่อต้องรีบแล้ว หลบอยู่ไหนกันโอ้โหฮิวเนียนเลยนะมึงอะ ฮิวเนียนเลย เหมือนกูไม่เห็นนะฮิวเนียนเลย ปั่นกันไวนักใช่ไหมพวกมึงอะ ตายอีกหนึ่งศพ
บอกมือเรียกกูเหรอ
ต้องกลับไปโซนฝั่งนั้นแล้ววะ เฮ้ยเหลือเหลือกี่คนแล้วเหลือสามแล้วเหรอ เค้กเค้กเค้กอย่าเพิ่งถีบนะ เหลือสามคนเกมมาเกมมาทางเราละ อย่าเพิ่งถีบอย่าเพิ่งถีบอย่าเพิ่งถีบแต่มันลงหลุม เดี๋ยวที่หารอยที่มันปั่นไว้ก่อน
นี่อยู่บ้านเล็กคนนึงอยู่บ้านเล็กคนนึง
ในบ้านเล็กนะ มีคนเนียนปั่นอยู่ตรงพี่วะ
ไว้เดี๋ยวไว้
ที่ไล่คนเนียนปั่นกัน โอเคโอเคพี่เจอแล้วอีกคนนึงอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถีบนะ
<laughs> เจอยังเจอยัง
เจอเจอแล้วให้มันล้มก็ให้ถีบ เตรียมเตรียมถีบเตรียมถีบ ถีบเลย อีกคนอยู่ไหนวะเนี่ย เค้กจันอะไรอีกศพนึงก็อยู่ไหนแต่มันลุกเอง
ผมเจอแล้ว
โอเคโอเคสวย จบชนะ
เออว่าว่า
เจอเอาจริงรอบเนี้ย
แต่กว่ามือเรียกกู กูไม่เย็น ถ้าเราขวนต้นทีมได้อย่างเงี้ยมันก็มันก็สี
ใช่ถ้าเราต้นต้นต้นเกมเกมมาทางเราอะมันจะได้เปรียบ
ใช่
อีกอย่างมันเป็นบอทคนนึงด้วยมันเลยเสียเปรียบ
อืมเรื่องแต่บอดจุกเก่งอยู่นะ
ใช่แต่ว่ามันก็เสียเปรียบอยู่ดีแหละมันสื่อสารไม่ได้ไงบอทนะ ชนะ